ชมทิวทัศน์ทับเบิกและเต็นท์นอนกับระดับความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตรด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ ช่องสันต์สนคนชอบเที่ยว
วิวเดี๋ยวเราเลี้ยวขึ้นไป
แนวลานกางเต็นท์
ไหน
นี่
ขวามืออะไร
ขึ้นไปข้างบน
วิสาหกิจชุมชนนะครับ วิสาหกิจชุมชนภูทับเบิกเนาะมีลานกางเต็นท์อยู่ข้างบน บ้านพักสีชมพูโอ้ดอกนั้นเพิ่งร่วงหล่นไปเลยนะแม่เสียดายจังเลยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ซากุระเหรอ
นางพญาหรือซากุระนี่แหละเขาร่วงหล่นตอนนี้ยี่สิบองศาอยู่ บริเวณกลางเต็นท์นะน่าเข้าใจว่าเป็นวิสาหกิจชุมชน ภูทับเบิก นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองติดต่อดู นะครับ นี่เป็นวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว ภูทับเบิก
นำเต็นท์มาเองหรือว่า
นำเต็นท์มาครับ
นำเต็นท์มาเองเราจะเก็บค่าสถานที่หัวละหนึ่งร้อยนะครับ
สองท่าน
สองท่านสองร้อยครับผม
สองร้อยแค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ครับผม
คำแนะนำห้องน้ำแล้วก็สถานที่กลาง
ครับ
ห้องน้ำ
ด้านบนครับ
มีด้านบนด้วย
อ่าห้องน้ำก็อยู่ด้านบนแล้วที่กางเต็นท์ก็อยู่ด้านบนได้ครับที่ที่เป็นที่เป็นหัวข้ามบันไดตรงนี้
เต็นท์กันด้านบนเลย อ๋อใช่ใช่ใช่อ๋อนี่เนาะ
ได้ครับ
ตรงนี้ได้อยู่ถ้าว่างนะทางไหนตกทางไหนครับ
อาทิตย์ขึ้น ขึ้นทางนี้ครับ
ด้านนี้
จะคือขึ้นขึ้นทางนู้นตกทางนี้ครับ
ขึ้นด้านนู้น
ครับผม
แล้วก็ตกด้านนี้
ครับมองเห็นชัดเจนแหละ
อ๋อโทษเช้าเช้ามีหมอกไหมครับ
เอ่อช่วงนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับชำระเลยไหมครับ
อ๋อ
หรือว่า
ชำระเลยฮะชำระเลยครับ
ชำระเลยเนาะ
สองท่านเราก็จะมากางเต็นท์กันที่วิสาหกิจชุมชนภูทับเบิกนะครับค่าบริการก็ท่านละหนึ่งร้อยบาท นะครับเป็นที่เข้าใจ นะครับใครที่ชมคลิปนี้ก็ขอเรียนเชิญมาอุดหนุนได้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปเดินสำรวจ ดูว่ามุมทำเลไหนที่ เอ่อน่าจะกางเต็นท์ ห้องอาบน้ำก็ห้องสุขา ด้านนี้ นะครับมีบันไดนิดหนึ่ง โอเคนะเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นด้านหน้าเราตรงนี้ ตรงนี้นะครับพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ แล้วก็จะไปตกด้านหลัง ข้างบนก็เป็นหอ วัดอุณหภูมิหอสูงชมวิว นะพระอาทิตย์จะตกตกด้านนี้ รถเรา จอดตรงนี้จะมาจองกันไว้ก่อนเดี๋ยวมากางตรงนี้มันล่มด้วย แต่ช้าไม่รู้น้ำค้างเยอะไหมอากาศยามเย็นนะฮะ สังเกตว่ามีหมอก เข้ามาปกคลุมแล้วนะครับ เป็นบ้านของภูทับเบิกเนาะ เราก็เห็นแนวถนน ที่รถขึ้นมาจะเห็น เห็นนะครับ ว้าวๆนะฮะ พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะครับช่วงนี้อากาศยามเย็นที่ภูทับเบิก นะครับ เย็นมากแต่อุณหภูมิเท่าไหร่เดี๋ยวเข้าไปดูมิเตอร์กันด้านหนึ่งของภูทับเบิก ชุมชนหนาแน่นนะหลายหลังคาเลย มีทั้งนักท่องเที่ยวมีทั้งชน พื้นบ้าน แล้วก็จะเห็นแนวเลยนะมีหมอกหมอกปกคลุมแล้วนะครับย่านนี้ พระอาทิตย์ยามเย็น จะได้ นะตกด้านด้านหน้านี่ตะวันตก ถ้าด้านทางด้านนี้ตะวันออกจันทร์ไหมฮะ แต่ว่า จุดด้านบนนู้นน่ะ มิเตอร์เขาจะวัดอุณหภูมิอยู่ด้านบนนู้น สูงสุดจุดสูงสุด บรรยากาศดีดี นะครับ น้ำด้านนี้ก็ เป็นห้องน้ำกึ่งชักโครกสบายกว่า ทางด้าน วิสาหกิจชุมชนบอกว่าอยู่ที่ประมาณยี่สิบ นะครับอุณหภูมิมื้อเย็นนี้ที่ภูทับเบิก อันนี้ก็จะเป็นผัดพริกแกงถั่วหมู ของคุณแม่คุณแม่ก็เป็น เอ่อผัด ถั่วลันเตาเนาะ ใช่ไหมแม่ ผัดถั่วลันเตาหกโมง
กาแฟกาแฟหมดเลย
อ่าเปิดตีห้าค่ะแต่ว่าพร้อมขายน่าจะอยู่ที่หกโมงเพราะว่าต้องมาเตรียมอะไร
อ๋อ นี่ชื่อร้าน
ช่อทิพย์ค่ะ
ช่อทิพย์
อ่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่ถึงถ้ามีคนก็อยู่ประมาณถึงสี่ทุ่มอะค่ะแต่ถ้าวันปกติเนี้ยก็สามทุ่มก็ปิดแล้วเพราะไม่ไม่มีคนเดินแล้ว
เดี๋ยวก็จะลองชิมว่ารสชาติ เป็นอย่างไร ที่ร้านน้องนี่ร้านช่อทิพย์ ก็โอเคนะ ลองชิมถั่ว ผัดถั่ว ของคุณแม่ด้วย ก็โอเค มื้อเย็น นี่ก็เวลาสองทุ่ม
กว่า
สองทุ่มเท่าไหร่เนี่ย สิบนาที
สิบนาที
สองทุ่มสิบนาทีนะครับ
ง่วงนอนละ
ตกลงว่าเรามากางเต็นท์ที่ ภูทับเบิก นะ
ผาหัวสิงเนี่ย
ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เป็นวิสาหกิจชุมชน ภูทับเบิก
อืมนึกว่าผาหัวสิง
ไม่ใช่ นี่คือบรรยากาศในเต็นท์นะเรามีสองเตียงนอน นะฮะ
อืม
บรรยากาศ ฟินมาก
หมอนข้างมาด้วย
มีหมอนข้างมา มีหมอนมาผ้าห่มมา พร้อมเลย นะฮะ เครื่องวัด <laughs> ที่มีอยู่ในมือตอนนี้เกือบลงมาสิบเก้าแล้ว นะฮะ ดูนะ นี่นี่เห็นไหมองศา เดี๋ยว ดึกดึก นะ ดึกดึกไม่รู้จะลงมาเท่าไหร่ ตอนนี้เตรียมพร้อมน่าดูเลย มีทั้งไฟฉาย <laughs> สุดยอดเดินทางออกไป ข้างนอกได้สบาย
นอนละ
คุณแม่จะนอนแล้ว บรรยากาศ ไม่ได้ส่งให้ลูกสาวดูเลยนะเนี่ยว่า สิบนาที ทางช่วงสิบนาทีคุณแม่ง่วงอากาศเย็นอ่ะสบายสบาย นะครับ เรามาจุดสูงสุด ของภูทับเบิกนะครับพรุ่งนี้เช้าว่าจะลองขึ้นไปสังเกต แสงเงินแสงทอง ยามเช้าในส่วนของเส้นทางที่เดิน ทางขึ้นมาบนภูทับเบิก ซึ่งมีโค้งตัวเอสเยอะมาก ประมาณห้าโค้งหัวสิงอะไรประมาณนั้นอ่ะ มัน ทางมันแคบไปนิดหนึ่ง มันอาจจะไม่สะดวก แม่ตกใจเพราะว่า มันยังไปอีก
ไปไกล
ขึ้นไปอีกเยอะถ้าขึ้นไปใกล้ๆเนี่ยก็เพราะว่าถ้าขึ้นไปอีกประมาณสักกะดูสายตานะ สามร้อยเมตรก็ไกลอยู่พอสมควร ก็ จริงๆขึ้นก็ขึ้นได้นะ แต่เพื่อความสบายใจของคุณแม่ นะลงมานอนที่นี่ดีกว่า ก็เลยไม่ได้ไปที่นั่น นะครับวันนี้ก็เป็นที่เป็น หน่วยพิทักษ์ อุทยาน หน่วยพิทักษ์อุทยานภู ไม่มีภูนะ หน่วยพิทักษ์อุทยานทับเบิกจุดตรงนั้นเขาก็ให้กางเต็นท์ได้นะ เท่าที่ฟังดู ซึ่งห้องน้ำห้องท่า จะสะดวกกว่าที่ดีกว่า ได้มาตรฐานกว่า นะครับแต่ว่า มันเปลี่ยวมันเหงา ถ้าเราไปเนี่ยคงมีแค่สองคนเนี่ยแหละ มีเต็นท์เดียว คนอื่นเขาก็ไม่ได้เข้าไปกางกัน มันไม่คึกคักตรงนี้มันคึกคักมีมีเพื่อนเยอะ แต่ว่าห้องน้ำ คนสูงวัยมันก็ไม่ที่ก็ดี เขาก็คิดว่าปีหน้าเนี่ย เขาคงจะต้องปรับปรุง นะฮะเขาก็อยากให้ดีแล้วมี slope ให้สำหรับ ผู้สูงวัยด้วย slope ซึ่งมันเหมาะ สำหรับผู้สูงวัย ก็ดีนะถ้าเขาปรับปรุงได้ แต่เขาคิดว่าเขาจะปรับปรุงอ่ะ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการมาเที่ยวรอบนี้ นะได้ใช้ชีวิต ในเต็นท์เต็นท์รอบนี้ เป็นคนละเต็นท์จากที่ดอยอ่างขาง ที่ดอยอ่างขางนั้นเต็นท์เขาจะเล็กกว่านี้นิดหนึ่ง นอนได้สามคน แล้วเขาก็จะเตี้ยกว่านี้อันนี้สูงขึ้นมาหน่อย นี่นั่งสบายเลยเรามีไฟด้วย เห็นไหมโคมไฟเราสว่างมากเลย อะไรนี้ใช้ได้เลย นี่ร้อยยี่สิบวัตต์ นะแต่ไม่รู้ว่า เขา นานแค่ไหน หมายถึงชั่วโมงนะ แต่ตาม ที่เขาเขียนอยู่ข้างกล่องเนี่ยเขาบอกของเขาว่าแปดชั่วโมง ใช้ได้จริงเนี่ย แปดชั่วโมง ตามที่คุยไว้หรือเปล่า <laughs> ตามที่คุยไว้ข้างข้างกล่องนะครับ พรุ่งนี้เช้าพบกัน นะฮะ ตรงพระอาทิตย์ขึ้น นะแล้วก็บรรยากาศรอบๆนะ ตรงจุดหอนาฬิกา นะหอวัดอุณหภูมิ ด้านบนนู้น นะครับการบันทึกบรรยากาศยามราตรี นะครับแสงไฟเรืองรองกระจายไปทั่วเลย เป็นเมืองย่อมๆนะ ดูนะฮะ กระจายไปทั่วเลย ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้ว นะฮะ แสงสีสัน นะครับต้องบอกว่าเลยยินดีต้อนรับ ดิน แดน แห่ง ความสุขสิบเจ็ด มกราคมสองสองวันจันทร์ นะครับ ยี่สิบแปด นั่นนาฬิกาแปลว่า สองทุ่มสิบเก้าองศา นะครับ สิบแปดนะ ถ้าดูแล้วหน่อยสิบแปดองศา แคมป์ นะ นอนแคมป์ที่ภูทับเบิก เมื่อคืนนี้ เช้านี้ก็สิบแปดองศาถือว่าโอเค เย็นพอหนาวพอ แต่อาจจะยังไม่เท่ากับ ที่ดอยอ่างขาง ที่ผ่านมานะครับสบายสบาย นะฮะ เช้านี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะตอนนี้ ตีห้า จะหกโมงแล้วนะ เหลืออีกไม่กี่นาที ก็จะหกโมงเช้า พระอาทิตย์กำลังไม่ขึ้นนะฮะตอนนี้ก็ หกโมงเท่าไหร่นะ หกโมงจะสี่สิบห้าแล้วนะครับสี่สิบสี่ ตอนนี้ขึ้นมาถึงยอดภูทับเบิก นะครับ สวยนะฮะม่วงมงคลห้าองศา นะครับ สิบห้าองศานะครับ หกโมงสี่กำลังจะขึ้นนะครับ สวยงามมาก สวย บนยอด ภูทับเบิก จุดสูงสุดนะครับจุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร ยอดเขาสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นะฮะตัววัดอุณหภูมิตรงนี้ บอกว่าสิบห้าองศา นะครับเช้านี้ นะฮะวันที่สิบแปด เห็นไหมฮะโอ้พระอาทิตย์ เธอกำลังจะขึ้นมาแล้ว สวยงามมาก เห็นไหมฮะ เธอกำลังจะขึ้นมา จุดสวย ว้าวเลย สวยมากสวยมากงาม สวยงามนะครับ นั่นนะฮะสวยงาม สวยงาม นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นะฮะ เธอค่อยๆขึ้นมา เธอค่อยๆขึ้นมา แสงเงินแสงทองสวยงามมาก นะครับเช้านี้ที่ภูทับเบิก สิบห้าองศาบนจุดยอดสูงสุดของเพชรบูรณ์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร นะครับเช้านี้กา ห้าสิบนาที พระอาทิตย์กำลังขึ้น เป็นบรรยากาศ นะฮะที่มาชมภูทับเบิกกัน สิบห้าองศานะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะพระอาทิตย์ ด้านล่างอ่ะก็เป็นหมอกคุ้มค่ามากที่มาภูทับเบิกนะครับอากาศทั้งเย็นทั้งหนาว แล้วก็ภูมิทัศน์สวยงามมาก นะครับ ดูนะฮะ ยามเช้า แคมป์นะฮะอยู่นู่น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 เนี่ย ที่มีหลังคานี่ กันน้ำค้างนี่ นะครับ อยู่ไกลพูนคุณแม่หนาวมาก ตอนนี้แทบจะกอดบันไดแล้วนะครับ นะฮะคุณแม่หนาวมากเลยโอ้โหสวยจริงๆนะครับพระอาทิตย์ อืมคุณแม่ หนาวมากสิบห้าองศานะครับ ตอนนี้ สวยนะครับสวยมาก ว้าวว้าวนะฮะเมื่อกี้เราอยู่บน จุด ยอดสูงสุดของเพชรบูรณ์ นู่น นะฮะสิบห้าองศาตอนนี้ลงมาดูแคมป์ข้างล่าง นะฮะเพื่อชมอาทิตย์เปล่ง เต็มที่เลย นะฮะแต่แสงยังมาไม่ถึงเรา นะครับ แสงกำลังเดินทางมาหาเราสักพักหนึ่ง นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดบริเวณกางเต็นท์กัน นะฮะมีเต็นท์ให้เช่า นะเต็นท์สีๆแบบนี้เต็นท์ให้เช่า ฮะพวกเต็นท์มาเองก็แบบข้างหน้าเนี่ยจบบันทึก การเดินทาง นะฮะจากปากทาง ขึ้นภูทับเบิก มาจนถึงยอดเขาภูทับเบิก นะครับ จุดสูงสุดของเพชรบูรณ์ นะเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ช่องสันต์สน คนชอบเที่ยว ด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากครับ สวยกับแสงพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กิ้งกริ๊งด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับและโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ